เคลื่อนไหวไปแบบไม่เกี่ยวแล้ว ในไม่เกี่ยวเองเลย นะ ไม่เกี่ยวมันก็คือไม่เกี่ยวคือความไม่คล้องไม่เกี่ยวนั่นเอง จะให้มันตัดกันในตัดเองให้มันละกันในละเองให้มันวางกันในวางเองอย่างไรแล้ว ไม่เกี่ยวกันในไม่เกี่ยวเองเลยนะ อย่าเอาไม่เกี่ยวไปไม่เกี่ยวกับอะไรไม่เกี่ยวกันในไม่เกี่ยวเองเลยนั่นแหละ ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวเอง ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองอย่าเอาไม่เกี่ยวไปคอยไม่เกี่ยวกับอะไรนะ อันนี้ไม่เกี่ยวล้างไม่เกี่ยวเองลูกนั่นแหละละกันในละเองเลยไม่ใช่เอาละไปละอะไร ไม่กันในไม่เองเลยไม่ใช่เอาไม่ไปไม่กับอะไร นี่แหละเรียกว่าตัดกันในตัดเองมันจะได้ฉับพลันเลยลูกไม่ต้องย่นเย่อยืดเยื้ออ้อมโลกอ้อมสังสารวัฏอ้อมโลกอ้อมธรรม อ้อมมรรคอ้อมผลอ้อมนิพพานอะไร ตรงๆเลยลูก ตรงๆที่มันไม่ใช่อะไรในตรงอ่ะ ไม่ใช่มัวแต่ตรงอะไร ตรงที่ล้างตรงเองอ่ะรู้จักไหมอ่ะตรัสรู้ไหมตรงที่มันล้างตรงเองเนี่ยตรงที่มันไม่ใช่อะไรในตรงอ่ะ ไม่ใช่มัวแต่ตรงอะไร มันจะได้ฉับพลันล้างสังสารวัฏดีๆเนาะ ยันหมอเจ้าคุณวิเชียร ที่เรียกว่าเจ้าคุณเพราะมีคุณไงเรียกว่าเจ้าคุณ ไม่ใช่เจ้าคุณเพราะหัวโขนสวมใส่ให้นะ ที่เรียกเนี่ยเพราะว่ามีคุณ เลยเรียกเจ้าคุณ มีเนื้อหาที่สว่างไสวจางคายอยู่ในสภาพมันเองเรียกคุณ คุณอริยะคุณอเนกอนันต์เลยเรียกว่าเจ้าคุณ ไม่ใช่เจ้าคุณแบบหน้ากากหัวโขนมาสวมมาใส่ให้อย่างนั้นไม่ใช่ เจ้าคุณในเนื้อหา ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวเองเลยนะลูกคือเหมือนละกันในละเองเลยไม่ใช่เอาละไปละอะไรนั่นแหละ ละตัวละเองนั่นแหละมันยังหมดจด ไม่กันนี่ไม่เองเลยเนี่ยเรียกว่าตัดกันในตัดเอง ไม่ใช่อ้อมค้อมเอาตัดไปตัดอะไรก็ไม่รู้อ้อมโลกอ้อมธรรมอ้อม มรรคอ้อมผลนิพพานอยู่นั่นแหละอ้อมอยู่นั่นแหละ ไม่เกี่ยวกันในไม่เกี่ยวเองเลยนั่นแหละ เรียกว่าวางกันในวางเองละกันในละเอง ไม่ยึดกันในไม่ยึดเองเลยไม่ใช่ไปไม่ยึดอะไร ไปเสนอหน้าเสนอตาออฟไซด์นะไปไม่ยึดอะไร ในไม่ยึดเองเลย จะให้ยันเยอะสักนิดนึงก็จะไม่ให้ยันเยอะเลยนะ นั่นแหละไม่ก็ในไม่เองเลยนั่นแหละมันก็สรุปหมดแล้วลูก ตัดกันในตัดเองดับกันในดับเอง ไม่ใช่เอาตัดไปตัดอะไรไม่ใช่เอาดับไปดับอะไร ถ้าเอาตัดไปตัดอะไรยังเป็นสมุทัยซ้อนตัดอยู่ตัณหาซ้อนตัดอยู่ ถ้าเอาดับไปค่อยดับอะไรก็ยังเป็นสมุทัยซ้อนดับอยู่นะ ไม่เกี่ยวกันในไม่เกี่ยวเองเลยก็เหมือนกับละกันในละเองเลยแหละไม่ใช่เอาละไปละอะไร อย่างนี้มันจะจบโดยดุษฎี นั่นแหละนั่นไม่เกี่ยวเองเลยลูกสั้นหมดสั้นไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าเพราะการที่จะไปคอยไม่เกี่ยวกับอะไร การที่จะไปคอยไม่เกี่ยวกับสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งโน้นน่ะรู้ไหมว่ามันยังเหน็ดเหนื่อยอยู่ยังอ้อมอยู่นะ ไม่เกี่ยวก็ในไม่เกี่ยวเองเลยในไม่เกี่ยวเองเลยในไม่เกี่ยวเองเลยนั่นแหละไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง นี่แหละก็เรียกว่าละตัวละเองเลยละการละเองเลย วางในวางเองเลยไม่ใช่ไปวางอะไร ยิ่งเองเลยนี่ก็ยิ่งหมดเลย ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วตัณหาหมดลาย สั้นหมดสั้นอยู่แล้วเนาะ สั้นหมดสั้นให้อยู่แล้วสั้นก็ล้างสั้นให้อยู่แล้ว อย่าให้มันให้เป็นภาระในมรรคในผลเลยสักนิดเดียว
一丁点都不会像我就觉得什么
แบบฉับพลันล้างฉับพลันเองเลย
刹那心刹那。
ฉับพลันก็ล้างฉับพลันเองเลยไม่เหลือ ไม่ได้ฉับพลัน